สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมเนาะเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางหวยรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ แอดมินก็จะจับใส่เลยเนาะพี่น้องจะไม่มีเด่นนะคะพี่น้อง ก็จะเป็น เก้าหนึ่งนะคะ เก้าห้า หนึ่ง สอง สี่ เก้า แปดสี่นะคะ แล้วก็แปดแปด เก้าศูนย์ เจ็ดเก้า ชุดกันนะคะก็จะเป็น ศูนย์เจ็ดเนาะ หนึ่งหก แล้วก็จะเป็น หนึ่งแปดนะคะแล้วก็จะเป็น แปดหกนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นแปดหก เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วก็สี่เก้า เก้าห้าเนาะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจะไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า